โอเคค่ะ คุณผู้ชมเรากำลังจะไปซื้อของนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตลาดเอ่อเป็นบางรักมาร์เก็ตนะคะ อยู่ห่างบ้านเราประมาณ ประมาณเจ็ด เจ็ดกิโล ไม่ถึงเจ็ดกิโลนะตะกี้ดูแวบๆขับรถประมาณไม่ถึงยี่สิบอ่าใช่ใช่ประมาณเจ็ดกว่ากิโลนะคะ เพราะว่าออกไปทางเขาเรียกว่าเป็นถนนเอ่อ ลาเซกานะคะห่างบ้านเราประมาณ เจ็ดแปดกิโลค่ะ คุณผู้ชมตามเราไปเลยนะคะซึ่งตามความเป็นจริงเจ็ดกิโลมันก็ดูไม่ไกลนะ เพราะว่ามันติดกันไปหมดเลย บางทีเราก็จะไปเดือนหนึ่งสองเดือนเราไป โอเคค่ะคุณผู้ชมตามเราไปเลยนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะตะกี้พูดถูกแล้วค่ะเจ็ดไมล์เจ็ดไมล์ก็ตกประมาณ สิบเอ็ด กิโล แต่ว่าด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็จะดูติดกันไปหมดนะ ด้วยความที่เราอยู่ Woodland Hills พอเราออกไปมันก็จะติดกันไปหมดเลยบ้านเรือนคนแล้วเดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมตามเราไปดูว่าถนนหนทางของที่นี่เป็นยังไงนะคะ ซึ่งอย่างที่เมื่อเช้านี้เรามีพาคุณผู้ชมแบบเดินออกกำลังกายแล้วก็ดูแบบสถานที่ที่เราอยู่อาศัย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปตลาด เขาเรียกว่าเป็นบางรักมาร์เก็ตนะคะ ซึ่งเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ แล้วเขาก็เปิดทุกวัน โอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมไปกันเลยนะคะ ประมาณ เจ็ด ไมล์หรือ สิบเอ็ด กิโลนะคะ และอันนี้ก็เราออกจากบ้านเรา ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะสะดวกสบายไม่ได้ไกลมากเลย ไปกันเลยค่ะ ก็จะไปลอสแองเจลิสได้
You can use those eggs to make some eggnog.
แต่เดี๋ยวเราจะแวะธนาคารก่อนนะคะ
You can save on every
ค่ะคุณผู้ชมเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ตลาดบางรักที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะใกล้ๆบ้านเรามันก็จะมี หรือแม้กระทั่งในตัวลอสแอนเจลิสเนี่ยก็จะเป็นพวกตลาดที่เป็นของคน Asian เจ้าของเป็นคนเวียดนามบ้าง เป็นคนญี่ปุ่นบ้าง ซึ่งก็มีเช่นเดียวกันใกล้ๆบ้านเราค่ะและอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือจริงๆแล้วระยะทาง สิบ กิโลเมตรเนี่ยด้วยความที่มันมีบ้านเรือนผู้คนสองข้างทางเราก็จะดูแบบถนนหนทางดูบ้านเรือนคน ซึ่งบ้านเรือนที่เราอยู่นี่คือเราอยู่ที่ Woodland Hills มันก็จะไม่ใช่แค่ว่าบ้านเราชุมชนเราที่เดียวมันก็จะมีชุมชนอื่นเมืองอื่น ซึ่งจะติดกันไปหมดนะคะ แล้วแต่ว่ามันจะเป็นเมืองเนี้ยชื่ออะไรเท่านั้นเองก็คือเหมือนหมู่บ้านหนึ่งสองสามสี่
I I make a note.
You should be able to Your team should be able to benefit if you earn it
You wanna go with me?
uh, and earn home field
Huh?
In a minute.
advantage throughout the playoffs.
I'll be I'll be in about five, ten minutes.
I think you've earned the right to play the game in your elements,
Oh, okay. So I get that.
Yeah.
wherever those elements uh, might be, whether it's at
Okay. ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมจอด
If I'm
Pittsburgh and it's
รถก่อน
late, text me.
cold, or Buffalo and it's cold, or it's at Miami where now you got to brace for the humidity to go down there and, and play.
โอเค โอ เคโอเค Yeah. Five minutes นะ darling.
If you're if you're a cold weather team, you got to go down there and adjust, readjust,
Five or yeah yeah I will take you after I get everything.
you know, to the elements of
Yeah.
โอเคค่ะถึงแล้ว
Miami.
ค่ะคุณผู้ชม Yeah.
So I, I, I like the
โอเคค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาถุงก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรามีถุง เรามีถุงค่ะแฟนเขาไม่เข้าค่ะ แล้วมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม ตรงนู้นนะคะที่เห็นเป็นตลาดบางรักมาร์เก็ตค่ะ ก็จะเป็นทั้งของไทยแล้วก็ของเวียดนาม แล้วก็เราก็จะเห็นโอ้ยอันนั้นเป็นคนไทยค่ะอันนั้นเป็นคนไทยนะคะ ที่เขาขายของ เชื่อไหมว่าเราไม่เคยเห็นใบกะเพราเลยอ่ะ ขายยังไงคะ
กำละสองเหรียญ
สองเหรียญเหรอ แล้วมันเอาไปปลูกไม่ได้เนาะ อันนี้เป็นเนาะมัน
ก็ดึงออกออกมาเนี่ยออกแห้งเอาไปโรย
มันเอาไปปลูกไม่ได้เนาะ เชื่อไหมว่าเราเอาไปปลูกที่บ้านเรานะ มันไม่ขึ้นอ่ะ มันเหมือนกับบางทีแบบเหมือนเราซื้อมาในพวกเราสั่งซื้อเป็นออนไลน์ก็เหมือนกัน
อ๋อ
มันไม่เกิดเหมือนกับมันมีอะไรมากินก็ไม่รู้
อันนี้ปลูกเอง อันนี้ปลูกเอง
อ๋อ
ลองไปโรยดู
เหรอ สองเหรียญใหญ่เยอะเยอะไหมคะ อันนี้เป็นใบกะเพราเยอะไหมอ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวเราเราค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวเราบอกแฟนเราว่าบางทีเขาไม่อยากให้เราซื้อ แล้วเราก็เชื่อไหมเราไม่เคยได้ผัดกะเพรานะ เราใส่ใบอื่นๆแทน อันนี้ให้เราเหรอ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นใบกะเพรา อยู่จังหวัดอะไรกันคะ
อยุธยา
อยุธยา โอเคค่ะ
แล้วก็มีต้มมะระ
อืมเหมือนที่เหมือนที่กลิ่นแก๊ส
ต้มมะระ ทุเรียนทุเรียน
<laughs> อ๋อ ใช่ใช่มีทุเรียนด้วย
ต้มมะระ
ฮะ
อร่อยลูก
อ๋อ
ข้าวหมูแดงผัดซีอิ๊ว
เหรอ
อันนี้กล้วย
โอ้ ย
กล้วยทอด
อุ้ยกล้วยทอดมีด้วย
ครับครับ
ว้ายมีกล้วยทอดขายด้วยค่ะ มีกล้วยทอด อ๋อ อันนี้เป็น
มีส้มตำปูส้มตำไทย
เออ
อยู่ในร้านแล้วก็มะม่วง
โอเค
ชิมไหมลูก
อืม
อันนี้น้ำพริกหนุ่มเพิ่งตำเมื่อเช้า
เหรอ โอ้ยดีจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวเรานึกก่อนเพราะว่าแฟนเราอ่ะบางทีเขาแบบ ไม่ค่อยแบบไม่กินอะไรมีแต่เรากินคนเดียวไงบางทีเราก็อยากทานอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆประมาณนั้น
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อน
ครับครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตลาดบางรักนะห่างบ้านเราประมาณเจ็ด เจ็ดไมล์หรือประมาณสิบกิโลนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นคนไทยกับเป็นเวียดนาม โอเคค่ะ คุณผู้ชมตามเราไปข้างในโอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคนะคะ มีข้าวต้มเลยส่วนมากจะเป็นแนะนำ มีนี่ด้วย อันนี้ก็คือภายในนะคะคุณผู้ชมตามเราไปเลยค่ะเราก็ เรา list มาแล้วแหละว่าเราต้องการอะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ใบใบยี่หร่า ยี่หร่า อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้ง อันนี้เห็ดคุณผู้ชมดูอันนี้เห็ดเห็ดอืม สองเหรียญสิบเหรียญแปดสิบบาท คะน้าคะน้านี่คือส่วนมากก็จะเป็นกองเป็นพาวแล้วก็เหรียญ อันนี้เราเอาคะน้า เดี๋ยวเราดูคะน้าหน่อยนะคะ คุณผู้ชมว่าเราต้องการอะไรอันนี้เป็นสลัด อืม อันนี้เป็นปู นี่เป็นปู คุณผู้ชมดูอันนี้ใบหนึ่งสองสองเหรียญเลย อันนี้สองเหรียญสองเหรียญนะคะ อืม ค่ะ อันนี้คือ เสือ อันนี้ ก็ประมาณเจ็ดสิบบาท ตามเราไปเลย เรารู้แล้วแหละว่าเราต้องการอะไร อันนี้ ประมาณห้าสิบบาทผักชีฝรั่ง อืม เราจะใส่ไหนไม่รู้ว่าทำไม ถั่วมันไม่เหมือนถั่วฝักยาวบ้านเรานะ เดียวค่ะแต่ว่าอ่ะโอเคเราเอาแล้วกันนะกะเพรา ลอง เนี่ย พริก พริกนะคะคุณผู้ชม พริกอันนี้ตกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทประมาณห้าสิบบาท ก็ ใบมะกรูดอันนี้หนึ่งเหรียญสามสิ ห้าประมาณสี่สิบ เราก็ต้องการ ไข่ เราต้องการราคา อันนี้ ราคาต่อปอนด์นะคะ ต่อปอนด์ นี่เราก็ต้องการสลัดครีม สลัดครีมเก้าสิบเก้าเหรียญเอ่อประมาณเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ เราก็ได้เยอะแล้ว ตรงนี้เขาก็จะมีขายพวกลูกชิ้นขายพวกเส้นนะคะคุณผู้ชมและตรงนี้ก็จะมีกาแฟชาถั่วน้ำตาลปี๊บประมาณนั้น ชมนะคะก็ที่มีจากเมืองไทยด้วย อันนี้ก็จะเป็นพริกสามสีมีข้าวโอ๊ตมี แต่สิ่งที่เราต้องการคือเราก็ นี่ครับ สองเจ็ดแปดบาทอันนี้อร่อยดี อืมอร่อยดีอร่อยดีนี่คือออกหนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่งจุดศูนย์เก้าหนึ่งจุดศูนย์เก้าสามสี่สี่สามก็ประมาณห้าสิบ อือฮึ หน่อไม้เหล็กอันนี้หนึ่งจุดศูนย์เก้าปัจจุบันหนึ่งเหรียญสามสิบห้าก็ประมาณสี่สามแปดสองห้าสิบบาท ถูกกว่าอ่าชาวเกาะแต่ว่าก็อร่อยนะคะ โอเค ค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็แล้วแต่ว่า เราจะเลือกเอาอันไหนนะคะ มีหน่อไม้ก็มีขายนะคะมีหน่อไม้แต่ไม่ใช่หน่อไม้เปรี้ยวนะคะหน่อไม้พวกนี้คือแบบไม่เปรี้ยว วันก่อนเราดูนี่ไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้เป็นหน่อไม้ มาจากเวียดนามค่ะอันนี้ก็ไม่เปรี้ยว ส่วนมากมาจากเวียดนามแทบทั้งหมดเลย คุณผู้ชมดูค่ะค่ะอันนี้ประมาณแปดสิบบาท อืมแพง แพง เราเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเราชอบ <laughs> Just one point four. Yeah, okay. I want to have this, darling. อันนี้ อันนี้ดูน้ำปลาร้าพี่ไม้ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าพี่ไม้นี่คือตกประมาณสามสี่สิบสองประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบบาท นะคะ อันนี้น้ำปลาร้าพี่ไม้ค่ะ โอเค อร่อยดี น้ำปลาร้า น้ำตก อันนี้ก็จากแม่พลอยจากประเทศไทย ซื้อของทำอาหาร อันนี้ก็จะเป็นพวกกากไทย อ่ะอร่อยดี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของแม่พลอย ค่ะ คุณผู้ชมดูมะเขือนี่ก็ตกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เหรียญเช่นเดียวกัน นะคะ คือค่อนข้างแบบมันมันไม่อ่อนนะคุณผู้ชมประมาณ สองประมาณแปดสิบเหรียญ แปดสิบกว่าเหรียญกระเทียม หัวหอมหอมเล็กๆอืม ถั่วลิสง สามเหรียญแต่เราไม่เอา อันนี้ก็จะมีพวกเส้น เส้น แต่ว่าเราไม่เราไม่เอา มีเส้นเช่นเดียวกัน อันนี้ส่วนมากเป็นจากเวียดนาม นะคะ เขาก็บอกว่าจากประเทศไทย แต่ว่าบางทีชื่อเหมือนเป็นประเทศไทยแต่มันไม่ใช่ โอเคค่ะ มีถั่วงอกด้วยนะคะคุณผู้ชม มีถั่วงอกเราขอถั่วงอกด้วยแล้วกันหนึ่ง I didn't see papaya. They don't have papaya. มีหัวปลี มีมะเขือ มีนู่นนี่นั่น โอเค อันนี้เจอมะละกอแล้ว มะละกอค่ะ คุณผู้ชม เราจะเอาลูกหนึ่ง มะละกอตกอยู่ มะละกอนะคะเป็นคือ papaya ราคา หนึ่งจุดห้าเก้า เหรียญก็คือประมาณต่อปอนด์นะคะ ประมาณกิโลนึงก็ตกประมาณสาม สาม สาม ประมาณร้อยกว่าบาท ถ้ากิโลหนึ่งโอเค ค่ะ ก็หลากหลายค่ะคุณผู้ชม ส่วนมากเราก็จะเอาเฉพาะสินค้าที่เราต้องการ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวก อ่า พวกลูกชิ้น พวกกุ้งแห้ง พวกเต้าหู้ พวกอะไรประมาณนั้น นะคะ อือฮึ อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ เป็น seasoning sauce โอเค อันนี้ก็จะขายปลานะคะ เป็นพวกปลา ค่ะ มาแล้ว และอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องที่เกี่ยวกับ อ่า เป็นผงลาบ ก็จะมีผงลาบ ผงหมักไก่ ลาบกะทิสังขยา บาร์บีคิว ต้มยำเขียวหวาน ต้มข่า โอเค I have แกงส้ม โอเค ผัดใบกะเพรา น้ำตก โอเค เสร็จแล้วค่ะ กลับแล้ว แฟนเขาไม่ชอบให้ถ่ายเยอะ ค่ะ Yeah yeah it's okay ค่ะ อันนี้เป็นแฟนเรานึกว่าเป็นคนไทยพูดไทยเฉยเลย โอเคค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะคุณผู้ชมไปไวมาไว ห้าสิบเอ็ด เหรียญทั้งหมดนี้ได้ไม่เยอะเลย เพราะว่าสินค้ามันค่อนข้างแพงทุกอย่างมันก็จะนำคือแบบ import เข้ามาเนาะ ตก ตก ห้าสิบห้า สามสิบห้า ตก ห้า สามสิบห้า ประมาณ พันแปดร้อย ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้แค่เนี้ย ไปไวมาไวค่ะคุณผู้ชมดูสิ อืม อืมบางรักซุปเปอร์มาร์เก็ต Darling, can I buy holy basil? Two dollar. Huh?
Okay. You got two dollars?
Two. No, <laughs> I don't have. <laughs> I I just want to make a ผัดกะเพรา or something. Two or I'm not sure. I'm not sure. Yeah, yeah, yeah. Hello. เดี๋ยวนะคะ ไอ้ไอ้ไอ้ใบกะเพราเท่าไหร่นะ Two โอเค <laughs> Yeah ขอเขาได้ two <laughs> ค่ะ อันนี้จะซื้อใบกะเพรา มันปลูกไม่ได้เนาะ อืมโอเค แล้วกลับบ้านบ่อยไหม อันนี้ใบกะเพรา
ครับ
ค่ะ เจ็ดสิบบาท โอเค เราเราก็แบบว่าจะกลับปีหน้าไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่า เชื่อไหมนี่คือครั้งแรกที่จะได้ทานกะเพรานะคะเนี่ย แต่เขาไม่ให้ให้เรามีเมล็ดอะไรมันมาจากบ้านเราเนาะ
ครับเอามาไม่ได้
อืมใช่แล้วแล้วทำยังไงถึงปลูกได้
ก็ต้องเอาลองเอาเม็ดแห้งไปหว่านดู
ไม่ไม่ไม่ที่ผ่านมาก็คือลองแล้วลองอีกอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอมันโตแล้วมันก็จะใหญ่แล้วมันก็จะอยู่ได้นาน โอเคขอบคุณค่ะ โอเค ได้ใบกะเพราแล้วคุณผู้ชมจะไปผัด เนี่ยสองเหรียญซื้อกับคนไทยเจ็ดสิบบาท โอเคค่ะทั้งวันนี้หมดไปประมาณพันแปด โอเค This darling holy basil.
Mm.
That's why I told you this is smell is not the same here. Yeah, original is Thailand. โอเคค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้ของตามที่เราต้องการแล้ว และเดี๋ยวก็กำลังจะกลับแล้วนะคะซื้อไปพันแปด โอเคค่ะ กลับบ้านกันเลยค่ะ
Son. Tell me your problems,
จ้าไปไวมาไว
Tell Your worries, your concerns.
โอเคค่ะ
Lay it on me.
ค่ะแล้วก็ยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้นะ
All right.
คะก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์
So when you sit down and you say that,
สถาน ที่ซื้อของ
you expect a response from somebody. You're just not talking to an empty room, right?
นะคะ ซึ่งเป็น นำเข้ามาจากประเทศไทย
Right.
ยังไงก็ตามฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วย
Okay. Well, what if you go in there and
นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมได้เวลากลับบ้าน อันนี้คือด้วยความที่บ้านเรามันไม่ได้ไกล แต่ถ้าคุณผู้ชมคนใดที่อาศัยอยู่ในลอสแอนเจลิสก็อาจจะใช้เวลาขับรถร่วมๆชั่วโมงนะคะ
ชมเรากำลังกลับบ้านแล้วค่ะ คุณผู้ชมดูอันนี้เป็นต้นปาล์มสูงริบลิ่วเลยที่นี่จริงๆ ถ้าพูดถึงก็คือ darling <laughs> เป็นสัญลักษณ์ของลอสแองเจลิสนะนะ ก็จะมีต้นปาล์มค่อนข้างเยอะ darling
Answer with the new refreshed taste of Dasani water, now without
โอ้ โอ้ โอ้โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกันเลยนะคะ เราชอบอัน
dot com.
นี้
Create your free account, then use promo code radio fifteen to save an additional fifteen dollars off your first purchase.
นี่นี่ นี่สวยสวยเนี่ย อ่า สวยค่ะ สวยเหมือนดิสนีย์แลนด์เลย
That's GovX dot com.
ค่ะ เป็น ร้านอาหารนะคะ
Promo code radio fifteen, GovX.
Nothing like to save. You can use those eggs to make some eggnog, Snoop.
ค่ะคุณผู้ชม เรากำลังจะกลับ บ้าน นะคะแต่ว่าแฟนเราก็ค่อนข้าง
Respect. And people do love T-Mobile, where you can save on every plan versus the other big guy.
ที่จะกลัวกลัวนะ ดูสิของน้อง นะ
You know, y'all could take some of those savings and buy some Snoop merchandise.
ค่ะ ก็ กลับบ้านก็จะไปทำส้มตำอยากกิน
Always a great stocking stuffer, Snoop.
ส้มตำหรือไม่ก็ตำ แตงหรือไม่ก็ตำถั่ว
We up out of here. Hold your horses, Snoopy O.
ค่ะคุณผู้ชมพอซื้อของเสร็จเราก็อยากจะทานอะไรที่มันเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนาะพูดไปเรื่อยเปื่อยว่าอยากจะทานตำแตงตำถั่วนะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆจะทำหรือเปล่าไปดูกันเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยซึ่งก็อย่างที่บอกไปคือ ห้าสิบเอ็ด เหรียญก็ตกๆร่วมๆประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย นะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านซึ่งอย่างที่บอกไปมันไม่ได้ไกลจากบ้านเราประมาณ สิบ กิโลเมตร แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่อาศัยอยู่ในลอสแอนเจลิสนะคะ ซึ่งเราดูใน Google Map มาคร่าวๆตะกี้เนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ไมล์นะคะ ยี่สิบสอง ไมล์ก็เกือบๆร่วมๆ สามสิบ กิโล แล้วก็คุณผู้ชมอาจจะต้องขับรถจากตัว downtown ของลอสแอนเจลิส ซึ่งอันนี้หมายถึงถ้าถ้าใครหรือท่านผู้ชมคนใดที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้นะคะ ขับรถประมาณ ห้าสิบ นาทีถึงเกือบ ชั่วโมง
Killed it in the ratings, but also killed it in the
อันนี้ คือแบบพูดคร่าวๆใน
บ้านเราแล้ว
the the play, the excitement of the games,
ลักษณะที่ว่าถ้ามี การจราจรติดขัด แต่ว่าจ
teams that were in it.
ริงๆแล้วเนี่ยตลาด
Um, it, it I don't think it could have gone better for, for Major League Baseball.
ตลาด อาหารไทย หรือว่า ซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยหรือคน
จ่ายไปวันนี้ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
เอเชียนที่มาจากเวียดนามก็จะมีอยู่ทั่วๆไปในลอสแอนเจลิสนะคะ
อืมที่ที่ไทยซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่คือประมาณห้าสิบเอ็ดเหรียญนะคะห้าสิบเอ็ดเหรียญค่ะตกเกือบพันแปดนี้ค่ะก็ไม่ได้อะไรเลย อันนี้ดูดินี่ แล้วก็ กะหล่ำหัวหนึ่งก็เจ็ดสิบแปดสิบบาทคุณผู้ชมดู อืมมะละกออย่างเงี้ยดูสิ อืมตกเจ็ดสิบแปดสิบอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ที่ซื้อมาแต่ที่ขาดไม่ได้คืออันเนี้ยชอบนะคะ หนึ่งจุดสี่เก้า เหรียญ เราซื้อมาสามกระป๋องอย่างนี้น้ำปลาทิพรสเราก็ใช้ทิพรสแบบนี้ก็ตกประมาณ เกือบสี่สามประมาณร้อยห้าสิบอันนี้ก็น้ำปลาร้าพี่ไหมค่อนข้างแพง สามจุดสี่เจ็ด นะคะ ค่ะแตงกวาอย่างเงี้ยมะเขือมะเขือนี่ประมาณ ประมาณเกือบเก้าสิบบาท อืม แล้วเราก็ได้เขาเรียกว่าเป็นใบกะเพราแต่มันไม่เหมือนใบกะเพราบ้านเรานะคะกับคนไทยเขามาจากอยุธยาเขาขายให้สองเหรียญไม่ใช่กะเพราแท้ๆเป็นกะเพราที่นี่เป็นแบบเหมือนเหมือนมันไม่ใช่อ่ะเราดูแล้วมันไม่ใช่บ้านกะเพราบ้านเรานะ มันไม่ใช่แต่มันก็มีกลิ่นเหมือนใบกะเพรานะคะ ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บข้าวเก็บของก่อนนะคะ อันนี้ที่เฉพาะที่มีตลาดไทยนะคะตกประมาณ ห้าสิบเอ็ดเหรียญอย่างที่บอกไปแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บข้าวเก็บของก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้เราขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเรานะคะแล้วก็พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะดูว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันบ้างก็ติดตามเราด้วยนะคะประเทศไทยยังมีเยอะมากใบมะกรูดทุกอย่างตกขั้นต่ำอันนี้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบหมดเลย นะคะอันนี้เป็นสะระแหน่ นี่ก็ห้าสิบกว่าบาทละ อืมแต่ก็เข้าใจได้ล่ะนะที่นี่สหรัฐอเมริกา สี่สิบห้าสิบบาทอืม โอเคนะคะขออนุญาตเก็บข้าวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงก็ตามฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย